สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้มาอยู่ใน สี่ King สี่ King Roblox นั่นเองนะผมวันนี้ก็มาอยู่กับประชาชื่นนะผมเอ้ยวันนี้ไปดูกันว่าจะกระทืบโรงเรียนไหนมากที่สุดและวันนี้พี่พาหลานตัวแสบมาด้วยนะผมว่าก็สวัสดีคนดูหน่อยน้อง
สวัสดีครับทุกคน
เอ้ย
เหมือนมึงเหวออะ
โอ้ยเสียงเองเป็นอะไรเนี่ย
เจ็บคอครับพี่
โอ้ยเองพร้อมไหมยังเนี่ยไปเราไปกระทืบดีกว่าไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เฮ้ยเองขับดิเองขับดิ
มั่นใจเหรอพี่
ขึ้นยังไงวะ
พี่แล้วผมหมุนได้อะ
เองเป็นไรเนี่ยเองไหวไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมัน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 มีตัวตัวหน้าโรงเรียนเว้ยตัวหน้าโรงเรียนเว้ย
แล้วหลวไม่ไปอ่ะพี่
เนี่ยนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยนี่มันอยู่ มันอยู่กระหนกวะเนี่ยเฮ้ยมันอยู่อินนี่อันนี้นี่นี่ เองไหวไหมเนี่ยไหนรถ
ไปไหนอ๋อไปไหนอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาเดินแบบกวนส้นตีนนี่ว่ะ มันวิ่ง
เห็นพวกผมนะเนี่ยไปไหนอ่ะ
มันวิ่งอย่างเดียวเลยดูดิ มาดิ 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 มาดิ
พี่ผมวิ่งไม่ได้อ่ะพี่
เฮ้ยมันสู้ว่ะมันสู้ว่ะเฮ้ยมันสู้ว่ะมันสู้ว่ะไอ้สัตว์สองดึงมาดิ มาดิมาดิเองเอาดิเองเอาดิน้องสู้ดิสู้มันดิสู้มันดิ นี่พี่ให้น้องหนึ่งหนึ่งอะไรเนี่ย
พี่ผมวิ่งไม่ทันอ่ะพี่พี่ไปหน่อย
โอ้โห เองไม่ไหวนี่หว่า ดูพี่น้องดูพี่
หมายถึงคนนะพี่ไม่ใช่เกม
เดี๋ยวพี่พี่จะแทงมันเองน้องมาดิมาดิ มาดิมาดิ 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 มาดิ มาดิ หนีหนีมันตายแล้วเว้ย โอ้ยชิวอ่ะ
เอ้ย กูจ๋าจังวะ
เองแบบเนี้ย
ผมก็ไหวพี่ช่วงนี้ขาไม่มีแรงพี่
โอ้ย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 มันฆ่าเองนั่นอ่ะ เฮ้ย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 บังอาจฆ่าน้องเราเหรอเฮ้ยมาดิ มาดิ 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 โอ้โหพี่ไม่ไหวว่ะน้อง มาดิมาดิมาดิโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
โอ้ยยกล้อยกยกล้อไอ้เดี๋ยว
อยากตึงอ่ะพี่ยกล้อเลยเหรอ
ยกล้อโชว์แม่งไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ่าได้แล้วได้แล้วมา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  เฮ้ย แบบนี้โชนดิสัตว์
พี่พี่เล่น
มาดิมาดิ มาดิ น้องน้องน้องพี่ไม่ไหววะน้องน้องเองช้าจังวะ โอ้โหพี่ตายเนี่ย
ใจไหมผมไม่เป็นไรพี่
พี่ตายเนี่ยน้อง เฮ้ยเฮ้ยเองไหวไหมเนี่ย เองไหวไหมเนี่ยถามจริง
ไม่ค่อยไหวอ่ะพี่พี่จินขี่เลย ไอ้เอ้ยรถ รถเป็นไรเนี่ย เอาเอาเอาไอ้สถานที่กันดิ เอาไปกินเอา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 เย้ เอาเอาพี่จินพี่จินพี่จินหมุนได้เอ้ยเฮ้ยพี่เอ้ยพี่จินบินได้ พี่จินเสร็จแล้วแต่พี่จิน
รถเองไม่ห่วยว่ะน้อง
รถผมมันรั่วรั่วพี่
นี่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 ขับจักรยาน จักรยานไวกว่าอีก
เอาพี่จิน
ขับจักรยานนี่ขับจักรยานดีน้อง จักรยานโคตรไวอ่ะ
ไอพี่จิน
รู้จักปะจักรวาลอ่ะ
ไอ้ยัน
เออลองขับดูโคตรไวอ่ะ
พี่จิน พี่จินผมขี่แล้วไม่เป็นแบบพี่ แอน เอ้ยมันมีคนมาขี่เรือนหน้าบ้านเราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เชียร์ไว้จังวะ
เอามาเด้มาเด้มาเด้เอามาเด้มาเด้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่า ไหวเปล่า มาดิน้องมาดิน้อง พี่เอามาแล้วเนี่ย เองตามทันไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขึ้นพานลอยว่ะน้อง มาดิ
สะพานแบบพี่ไม่ใช่สะพานลอยพี่
เขาเรียกว่าพานลอยน้องเนี่ยเล้าหลอกดูดิ อันนี้มันไม่กล้าสู้อ่ะน้อง น้องดัก
มันโดดไปเรื่อยเลย
น้อง
จิงโจ้เลย
น้องดักข้างล่างเนี่ยพี่ขึ้นข้างบนเองเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยมึงงงอะไรเนี่ยมึงงงอะไรเนี่ยงงอะไรเนี่ยงงอะไรเนี่ย น้องดักดิน้องดักดิดักดิดักดิมาดิมาดิ มาดิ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  โอ้โหน้องพี่ไม่ไหวว่ะโอ้โห
อุ้ย ผมไล่ไม่ทันอ่ะ
ตรงนี้อีกแล้วเหรอมาดิมาดิมาดิ เจ็บจัดอะเจ็บจัดอะ
ชนเลยพี่ชนเลย
เองขับรถมาดิเองขับรถมาดิโอ้โหมันดิ้นออกมาเลยอะดูดิโอ้โห มาดิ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 เด็กญาติเหรอเด็กบ้านเหรอมาดิ
แต่ว่า
มาดิ มาดิ มาดิ
พี่จีผมเดินไม่รอดแล้วอ่ะพี่
โอ้โหเองเป็นอะไรวะ
ผมขาไม่ค่อยแข็งมาช่วงนี้
เองขาสั้นหรือเปล่าวะน้องโอ้ยมาแล้ววะ โอ้ยพี่เสกโลโซปะเนี่ยโอ้โหพี่แตกว่ะน้อง
ผมเอาอยู่พี่ผมเอาอยู่
โอ้โหเอาอยู่กับบ้าแล้ว
ผมเอาอยู่พี่ผมเอาอยู่
โอ้โหเราอย่าไปกลัวมันนะ
ทีมงานเราไม่ตึงไงพี่เราเราไม่ตึงมากพี่
ใช่เรามัน
แต่เราสู้ไหวอยู่แล้วเราสองคนลุมไม่ให้ยับเลย
ขึ้นมาน้อง น้องไปกับพี่ดีกว่าปะรถพี่ปลอดภัยกว่าน้อง สีชมพูหวานแหววซะด้วย
ระบบปลอดภัยกว่าพี่ รับพี่อยากเฟี้ยวอ่ะ
ใช่น้องทำไมเองเดินช้าจังวะ
ขาสั้นพี่ ขาสั้นพี่ขาสั้นช่วงนี้
ขาสั้นอ่ะโอเค
แคลเซียมไม่ค่อยถึงช่วงนี้ บุกบ้านเลยพี่บุกบ้านเลย
บุกบ้านเลยได้เลยน้องจัดไป เองเห็นพานลอยข้างหน้าปะ เดี๋ยวจอดปุ๊บเองลงขวดเลยนะ เอาเงียบซะแล้ว เองไหวไหมเนี่ย
ไม่มีใครแล้วพี่
ไม่มีก็บ้าแล้วนะไม่ไม่ไม่
โอ้ยสามเลยพี่สามเลยไหวไหมเนี่ย
เอากลัวเหรอมาดิมาดิมาดิเองกลัวเหรอเนี่ย เองหวั่นนะเนี่ย กลัวที่ไหน มาดิมาดิมันจะหนีเนี่ยหนีเนี่ยนี่อ่ะตายตายคารถมาดิมาดิมาดิ มาดิ โอ้โห
พี่จินผมไม่ค่อยไหวพี่จินผมเออว่ะพี่จิน
ไม่เป็นไรน้อง ไม่เป็นไรน้องน้องอยู่ข้างหลังพี่ไว้โอ้โหพี่แตกว่ะโอ้โห
โอ้พี่ double kill วิธีพี่จินที่ที่จริงวันนี้ขาดใครอีกคนไหมว่าพี่จิน
อีขาดเด็กกับโปโล ไปหนึ่งคนว่ะโอ้โห
เห็นเขาเห็นเขาบอกว่าไปทำอะไรนะพี่ทำกับข้าวเปล่า
โอ้โห รุ่นนี้ใครเขาทำกับข้าวน้อง
รุ่นนี้เขาให้แม่เขาทำให้
เย็นโอ้โหก็ตึงจริงๆนะตำรวจอะพี่ไม่ค่อยเห็นเลยนะตำรวจอะเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยไปเป็น
พลเมืองดีเหรอพี่พลพลเมืองดีเหรอ
ใช่ใช่ใช่รอบหน้าเราค่อยไปเป็นพลเมืองดีดีกว่าไปเป็นตำรวจดีกว่าเนาะประมาณนี้แล้วกันนะผมโอเคนะผมสำหรับวันนี้ก็ บุ้มบั้มซัมโบ้นะผมโอ้โห มีเด็กกระโปรง
ซัมเบ้พี่ซัมเบ้ซัมเบ้พี่ซัมเบ้
อ๋อเอาซัมเบ้ซัมเบ้โอ้ โอ้โห อยากเดือดก็เข้ามาเล่นกันได้นะผมสำหรับ Roblox สี่ King นั่นเองน้องคนไหนเคยเข้ามาเล่นแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะผมว่าสนุกไหมสำหรับเกม Roblox สี่ King นั่นเองครับผมโอเคแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะผมไปเซกันใหม่สวัสดีครับ
บายบาย